ทดสอบเสียงพุทโธธัมโม สังโฆ เนี่ยวันนี้เอาปิ่นโตวางไว้ข้างหน้า เพื่อบ่งบอกกับพี่น้องว่าการพกพา อาหาร และการพกพาภาชนะไปนอกสถานที่เนี่ย เป็นวิถีการปฏิบัติธรรมในรูปแบบหนึ่ง กล่าวคือเมื่อเช้านี้ อาตมาออกจาก สันติอโศกตอนเวลาประมาณ 8 นาฬิกา เศษ ถามว่าไปไหน ไปหาหมอที่โรงพยาบาลลาดพร้าว ตามนัด เดือนหนึ่งหมอนัด ไปตรวจเลือด สักครั้งหนึ่ง ก็เรียกว่าสรุปก็คือต้องไปฉันอาหารนอกสถานที่ ไม่ได้ฉันที่วัด ก็เลยมีอาหารใส่ปิ่นโต พกพาไป ปรากฏว่าวันนี้เจริญอาหารมากทีเดียว เพราะว่าฉันอาหารตอน ใกล้เที่ยง 15 นาที ก็จะเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยก็ เลทไปพอสมควรทีเดียว อ่ะได้แล้วเนาะ เจริญธรรมท่านทั้งหลาย ที่ร่วมเวทีคปท.ทุกชีวิต บัดนี้ เป็นเวลาวาระ แห่งการพบปะเจอกับท่านทั้งหลายในทางธรรม อีกรูปแบบหนึ่ง ขอบคุณสำหรับคนจังหวัดอ่างทองที่เมื่อสักครู่นี้ กรุณายื่นเอกสารปึกใหญ่ ให้กับอาตมา ทันทีที่อาตมาได้รับเอกสารจากโยม อาตมาก็นั่งคลิกอ่าน อยู่พอสมควรทีเดียว เนี่ยโยมสังเกตสิ คนที่มีจิตวิญญาณของการต่อสู้และสู้ต่อเนี่ยเนาะ เนี่ยก็จะ อยู่กับสติปัญญา คือเอกสารกับกระดาษ และพยายามที่จะ ส่งความรู้ของตนเองไปเผื่อแผ่ คนนั้นคนนี้ให้ได้มีโอกาสอ่านศึกษา พอดีส่งมาให้อาตมาซึ่งเป็นคนชอบอ่านชอบศึกษาด้วย อาตมาก็หยิบอ่านหยิบศึกษา อย่างน้อยกระดาษสองปึกใหญ่เนี่ย ที่ เป็น เนื้อหาสาระ เกี่ยวกับ คาสิโนนี่แหละ เนาะ เนื้อหาสาระเกี่ยวกับคาสิโน เนื้อหาสาระเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ เนื้อหาสาระเกี่ยวกับ ความไม่ถูกต้อง ตามหลักของศีลธรรม ก็ทำหนังสือขึ้นมาเพื่อส่งไปยัง ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในระดับต่างๆ คือหมายความว่า เราเห็นว่าอะไรดี เราก็เสนอสิ่งดีนั้น เราเห็นว่าอะไรไม่ดี เราก็คัดค้านสิ่งที่ไม่ดีนั้น สอดคล้องกับพระไตรปิฎกที่ว่า นิคันเฮนิคหระหัง ปักคันเฮปักคหระหัง แปลว่ารู้จักข่ม คนที่ควรข่ม รู้จักชมคนที่ควรชม มนุษย์เราเนี่ยถ้ามีชีวิตด้วยจิตสำนึกแบบนี้เนี่ยแปลว่าเราไม่นิ่งดูดาย เราไม่อยู่เฉย เราพยายามทำให้ชีวิตของเราเนี่ย active มีบางคนบอกว่า active เนี่ยแปลว่าถ้าว่า act เนี่ยระวังจะถูกถีบ <laughs> อะเถอะอันนั้นก็คือคำแปลแบบติดตลกเล็กน้อย แต่ active ในความหมายอาตมาเนี่ยก็คือว่า เป็นคนไม่นิ่งดูดายต่อความเป็นไปของส่วนรวม เมื่อเราเห็นว่าส่วนรวมกำลังทำสิ่งดีเนี่ย เราต้องช่วยกันสนับสนุนสิ่งดีนั้น เมื่อเราเห็นส่วนรวมทำในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เราต้องหยุดกระทำสิ่งไม่ดีนั้น คือถ้าส่วนรวมทำไม่ดีเนี่ยแล้วเราก็ไม่ดีไปกับส่วนรวมด้วย มันก็จะทำให้ความดีนั้นน่ะไปกันใหญ่ คือหมายความว่าการที่เราไม่เป็นกระต่ายตื่นตูม พี่น้องรับทราบเนาะ การที่เราไม่เป็นกระต่ายตื่นตูม การที่เราไม่ ทำอะไรไปตามคนอื่นเขาแต่เรามีสติ มีปัญญาจำแนกแยกแยะ การกระทำเหล่านั้นด้วยตัวของเราเอง พูดก็พูดเถอะ เรามีความสามารถที่จะ แสวงหาองค์ความรู้ต่างๆมาเป็นเครื่องนำทางชีวิต เราจะพยายามจัดการกับสัตว์นรก ที่แปลกปลอมมาในรูปแบบของพระเพื่อหากิน เราจะจัดการกับสัตว์นรกในคราบพระ ประเภทเงินหนามือหนักทำนองนี้ เราก็จะต้องสังวรระวังไว้ให้จงหนัก คือตรงนี้เรา หลายคนเนี่ยไม่รู้จักแยกแยะกันว่า เอ๊ะ ใครบางคนมาอยู่ในรูปแบบของพระ ปรากฏว่าเป็นคนเงินหนามือหนัก แล้วก็ นำเงินนั้นไปสร้างสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่างๆนานาเยอะมาก เขาเหล่านั้นเป็นผู้มีคุณูปการนะ ต่อวัดวาอารามต่อพระพุทธศาสนาเยอะมาก ก็เลยไปเอาส่วนดีส่วนนั้นเนี่ย มาเป็นประเด็นปิดบังส่วนไม่ดีที่เขาคนนั้นประพฤติปฏิบัติอยู่ หารู้ไหมว่าคนจำนวนไม่น้อยเนี่ย นำ หนังเสือมาคลุมในร่างของสุนัข พี่น้องพอจะเข้าใจไหม นำหนังเสือมาคลุมร่างของสุนัข คือจริงๆเป็นสุนัข แต่พยายามที่จะเอาหนังเสือมาคลุม ให้ดูว่าเป็นเจ้าป่า หรือเป็นสัตว์ที่มีศักดานุภาพมีฤทธิ์เดชต่างๆนานามากมาย คนบางคนนำการทำทาน มาคลุมความประพฤติเสื่อมศีลของตนเอง จริงๆอาตมาพูดเมื่อวานแล้วนี่ว่า ทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นองค์ประกอบของการทำบุญ อันนี้ชัดเจน บางคนเนี่ยมีความด้อยในเรื่องศีล ก็เลยเอาทานเนี่ยมากลบความด้อยในเรื่องศีลนั้น และจริงๆคน หนักไปในทางทานหลายคนก็จะอ่อนไปในทางศีล อันนี้จริงๆนะ แล้วคนที่หนักไปในทางศีลเนี่ยบางทีก็อ่อนไปในทางทานนะ เขาจึงบอกว่าความสมบูรณ์ที่แท้จริงเนี่ย จะต้องมีทานมีศีลและก็มีภาวนา คือหมายความว่าทั้ง3ข้อที่เป็นบุญกิริยาวัตถุ3ประการเนี่ย จะต้องเป็นไปด้วยกันอย่าง balance แบบลงตัว ไม่เช่นนั้นจะกลายเป็นว่าคนที่หนักไปในทางทำทานเนี่ยเป็นคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับการรักษาศีล เพราะว่าคนจำนวนมากไปเข้าใจว่าการทำบุญคือการทำทาน อย่างที่อาตมายกตัวอย่างเมื่อวานนี้ว่าบุญเนี่ยมีความหมายกว้างเท่ากับบ้านหลังหนึ่ง ส่วนทานมีความหมายเท่ากับห้องห้องหนึ่ง บุญคือบ้าน ทานเนี่ยคือห้อง หมายความว่าทานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญ แต่การทำบุญไม่ใช่แค่การทำทาน ที่น้องรับทราบความจริงข้อนี้เนาะ นั่นแปลว่าเวลาโยมไปวัดเนี่ยโยมไม่ต้องมีเงินติดตัวไปสักบาทเดียวอะโยมก็ได้บุญ ถ้าโยมไปรักษาศีลเช่น มีการรักษาศีล8มีการอบรมจิตใจของตนเองให้สว่างสะอาดสว่างสงบ อันนี้ได้บุญมากกว่าการทำทานอีกโยม โยมที่ไปถือศีลที่วัด จะได้บุญมากกว่าการทำทานที่วัดซะอีก โยมเข้าใจความจริงข้อนี้ด้วยนะ ที่พูดเช่นนี้หมายความว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนทำบุญแล้วได้บุญเนี่ย เราจะต้องทำทั้งทานศีลและภาวนา ถ้าไม่เช่นนั้นกลายเป็นว่าคนไหนไม่มีเงินเนี่ยทำบุญไม่ได้ ซึ่ง ทำให้ความหมายของบุญเนี่ยเหลือเพียงแค่ทาน พี่น้องพอจะเข้าใจความจริงข้อนี้ไหม หลายคนความหมายของบุญเหลือแค่คำว่าทาน มันก็เลยทำให้เราแต่ละผู้แต่ละคนเนี่ยกลายเป็นคนที่ ทำบุญแบบเบื้องขั้นต้นขั้นตื้นขั้นพื้นฐานเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่สามารถไต่ระดับบันไดแห่งบุญเนี่ยให้สูงส่งยิ่งไปกว่านี้ได้ ก็กลายเป็นว่าต้องมีเงินเท่านั้นจึงจะทำบุญได้ ถ้าไม่มีเงินเนี่ยทำบุญไม่ได้ ก็เลยต้องมีวัดบางวัดที่บอกบิ๊กบุญนะ โยมเคยได้ยินไหมบิ๊กบุญนะหนุ่มเสื้อเหลือง เคยได้ยินเรื่องบิ๊กบุญไหมหนุ่ม บิ๊กบุญแปลว่าอะไร บุญใหญ่หมายความว่าต้องทำอย่างไร หนุ่มตอบว่า บุญใหญ่คือต้องทำด้วยใจ แต่ที่วัดแห่งนั้นไม่ได้สอนแบบนี้นี่ วัดพระธรรมกายเนี่ย ใช่ไหม วัดพระธรรมกายบอกบิ๊กบุญแปลว่าต้องทำบุญด้วยเงินเยอะๆถ้าปิดบัญชีตัวเองได้เลยยิ่งได้บุญมาก สวรรค์เฟส2รออยู่อะ เคยได้ยินไหมโยม นั่นแหละเขาเรียกว่าบุญอะไรนะ ป้องรวย ป้องรวยชิตังเมป้องรวย ชิตังเมป้องรวย แล้วถามหน่อยว่าการทำบุญแบบนั้นเนี่ยเป็นบุญที่แท้จริงในทางพุทธศาสนาหรือไม่ อะไรนะ เป็นบุญปลอมแปลว่าไม่ใช่บุญ แต่หลอกลวงคนอื่นว่าทำบุญ การกลับปรากฏว่าคนจำนวนมากเวลาไปวัดนั้นเนี่ย ต้องแตกแยกกับครอบครัวนะ นำเงินที่ครอบครัวสะสมไว้เพื่อ การกินการใช้ในครอบครัวเนี่ย เอาไปทำทาน จริงๆจะบอกว่าทำบุญอาตมาก็พูดตามเขาไป ต้องบอกเอาไปทำทาน และไปทำทานชนิดที่ถมเท่าไหร่ไม่รู้จักเต็มด้วย อาจจะเข้าใจไหมอ่ะ นะสร้างอาณาจักรจนใหญ่โตนะ แต่ปรากฏว่า กลายเป็น พระที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย พระที่มีความเป็นสภาพของ ผู้ที่ หิวไม่รู้จักอิ่ม ยอมรู้จักหิวไม่รู้จักอิ่มไหมเป็นสภาพของอะไร เปรต เป็นสภาพของเปรต เพราะว่าเปรตเนี่ยจะมีสภาพท้องใหญ่เท่าภูเขา มือใหญ่เท่าใบตาลใบลาน ปากเล็กเท่ารูเข็ม นั่นแปลว่าอะไร เวลาจะกินเนี่ยกินได้เท่ากับรูเข็ม ในขณะที่ท้องอันคือการบรรจุ สิ่งของเข้าไปเนี่ยเท่ากับภูเขา ปากเท่ารูเข็มท้องใหญ่เท่าภูเขา มือใหญ่เท่าใบตาลใบลาน เนี่ยเราอยู่ใกล้วัดสะเกต อยู่ใกล้วัดสุทัศน์ เขามีอะไรนะ แร้งวัดสะเกตเปรตวัดสุทัศน์ แร้งวัดสะเกต เปรตวัดสุทัศน์ นั่นสมัยก่อนๆแต่เมื่อวานอาตมาไปเดินรอบ พระวิหารวัดสุทัศน์มานะ รอบหนึ่งเนี่ย559อาตมาไปเดิน5รอบ ไปเดิน5รอบจริงๆควรจะเดินสักประมาณ20รอบ เพราะว่าถ้า5รอบถ้า10รอบเนี่ยก็ประมาณสัก 5,509 แต่ถ้าประมาณสัก20รอบอาตมาก็จะได้ประมาณสัก เกินกว่า 19,000 แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งถ้าเราเดินมากกว่า 19,000 เนี่ย เราจะแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรคภัยโดยประการต่างๆวัดที่อยากจะให้แนะนำให้โยมไปเดินก็คือ1วัดสุทัศน์ บริเวณรอบพระวิหาร2วัดสะเกต บริเวณรอบภูเขาทอง บรมบรรพต โยมไปเดินให้ได้เชียวอะ เดินแบบสงบนิ่ง เดินแบบสำรวมมานะ ส่งกระแสจิตบูชาศรัทธานับถือพระพุทธเจ้า อันนี้จะเป็นอะไรที่มีประโยชน์สูงมากทีเดียว วัดเนี่ยใกล้ๆเนี่ย วัดเบญจ โยม วัดเบญจมบพิตรเนี่ยก็น่าเดิน บริเวณโดยรอบพระอุโบสถ บริเวณข้างคลอง วัด เบญจมบพิตรสังเกตว่าวัดดีๆวัดดังๆวัดใหญ่ๆ จะมีพื้นที่สำหรับ คนเดิน จะมีพื้นที่สำหรับคนอายุยืน ไม่มีอายุนั่งอายุนอนมีแต่อายุยืนนะ พี่น้องสังเกตไหม อายุยืนอายุเดินเจริญชีพไม่เร่งรีบเร็วไวแต่ไม่ล่าจะไปไหนมาไหนใช้บาทาเพื่อเยียวยาอายุให้ยืนยง จงเดินยืนเสียก่อนค่อยนอนนั่งโถมพลังแรงฤทธิ์ไม่ติดหลง ยืนให้เดินยืนให้นานเดินให้หนักอย่ารักองค์นั่งนอนลงนิดหน่อยอร่อยดีอายุยืนเมื่อเดินยืนฝืนอายุใจมั่นมุงานหนักไม่ผลักหนีอยู่กลางทุ่งกลางดงกลางพงพีอารมณ์ดีหนีโศกพ้นโรคใจอายุนั่งอายุนอนจะอ่อนล้าไร้ลีลาลอยเลื่อนไม่เคลื่อนไหวเพราะเห็นแก่สุขสบายจึงตายไวลำบากไว้ดีกว่าอายุยืน ก็ พยายามเนาะหาโอกาสยืนหาโอกาสเดินหาโอกาสถ้านั่งเนี่ยพยายามนั่งกับดินเนี่ยบริเวณที่ชุมนุมของเราอะ มีพื้นหญ้าน่านั่ง บรรยากาศดีมาก ฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากบอกกับพี่น้องที่กำลังติดตามฟังรายการอยู่ในขณะนี้ว่าชีวิตที่อยู่อย่างแอคทีฟเนี่ย เป็นชีวิตที่มีกำลังเป็นอย่างมาก ชีวิตที่อยู่อย่าง สบายเนี่ยจะนำไปสู่ความลำบากจริงๆความสบายคือการกินอ้อยจากโคนไปหาปลายแต่ความลำบากคือการกินอ้อยจากปลายไปหาโคน คือความสบายมันเริ่มต้นจากความสบายเนี่ยแต่มันจะมีความลำบากเป็นที่ตามมา แต่ความลำบากเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยความลำบากแต่ที่สุดแล้วเนี่ยจะมีความสบายเนี่ยในการต่อมา ฉะนั้นขอให้พี่น้องเรา ตอนนี้รถเสียแล้วเนี่ยหนุ่ม พ่อหนุ่มรถเสียใช่ไหม อ่ะก็ขอให้กำลังใจก็แล้วกันนะหนุ่มนะ รถเสียเนี่ยก็เหมือนประเทศของเราเนี่ยติดขัด เราก็ต้องซ่อมในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าบอกว่าตระกูลที่ตั้งอยู่ได้อยู่อย่างมั่นคงเนี่ยหนึ่ง ของเสียให้รีบซ่อมของหายให้รีบหา อันนี้มีสองข้อแรกหนึ่งของเสียให้รีบซ่อม สองของหายให้รีบหา แล้วก็มีอยู่อีกข้อหนึ่ง คือตั้งสตรีบุรุษผู้มีศีลไว้เป็นพ่อบ้านแม่เรือน ปัจจุบันนี้ถ้าประเทศไทยเป็นเรือนหลังหนึ่ง พ่อบ้านแม่เรือนของเราไม่มีศีลนะโยมนะ พ่อบ้านแม่เรือนของเราไม่มีศีลนะเป็นคนค่อนข้างจะทุศีลพอสมควรนะ ที่อาตมาเว้นวรรคเนี่ยเพราะอาตมาดื่มน้ำ ดังที่บอกให้ พี่น้องของเราได้รับรู้ไว้ว่า อาตมาเนี่ยเป็นสายดื่ม เพราะฉะนั้นชีวิตก็อ้าวตกลงติดเรียบร้อยแล้วเนาะแสดงว่าประเทศชาติของเราไปได้เนาะแต่อ้าวนั่นเห็นไหม เด็กหนุ่ม กับเด็กสาวสองคน รถมอเตอร์ไซค์เสียอยู่ข้างๆเต็นท์เนี่ยปรากฏว่าได้กัลยาณมิตร คือได้เจ้าหน้าที่หลังเวทีคปท.เนี่ย ไปช่วยตรวจสอบไปช่วยดูแป๊บเดียวติดเครื่องได้แล้ว เนี่ยเป็นข้อบ่งชี้นะ ถ้าประเทศไทยของเราติดขัดเนี่ยต้องอาศัยจิตอาสาแบบคนคปท.นี่แหละไปตรวจสอบไปซ่อมไปดู แล้วรถที่ติดขัดเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถขับเขยื้อนเคลื่อนหน้าไปได้ เด็กหนุ่มซึ่งเป็นคนขับรถหนึ่งคนนะเด็กสาวซึ่งเป็นคนซ้อนรถสองคนนะ ยิ้มหน้าบานผ่านเวทีคปท.ไปเลยเนาะ ยิ้มหน้าบานผ่านเวทีคปท.ไปเลย เป็นข้อบ่งชี้ให้พวกเราได้รับรู้ความจริงตามความจริงว่า อ้าวยินดีต้อนรับซาเล้งด้วยนะ ขอให้ซาเล้งจงเจริญ แล้วก็ช่วยกันทำให้บ่อนคาสิโนเนี่ยไม่เกิดมีในประเทศไทยด้วยนะซาเล้งนะ บ่อนคาสิโนบ่อนการพนันเนี่ยอย่าให้มีขึ้นในแผ่นดินไทย ปรากฏว่าเซเล้ง ไม่ใช่ เซเล้งรับและยกมือไหว้ แสดงว่าเซเล้งก็ไม่เห็นด้วยกับการมีบ่อนคาสิโนเหมือนกันใช่ไหม ไม่เห็นด้วยกับการมีบ่อนคาสิโน เพราะนั้นเซเล้งไปที่ขอโทษ รถเซเล้งไปที่ไหนเนี่ยช่วยบอกต่อๆกันไปด้วยนะว่าการมีบ่อนคาสิโนเนี่ย จริงๆก็คือการทำร้ายทำลายประเทศไทยของเราอะ ให้ประเทศไทยของเราเนี่ย มีความย่อยยับ มีความพินาศไปโดยประการต่างๆโยม ถามว่าทำไม บ่อนคาสิโนเนี่ย จึงเป็นสิ่งที่ทำลายประเทศไทย ตอบเพราะ ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่เหมือนสาวบริสุทธิ์ รักษาพรหมจรรย์ไว้ได้จนกระทั่งบัดนี้คือไม่เสียพรหมจรรย์ให้กับบ่อนคาสิโน ในขณะที่ประเทศเขมรเสียพรหมจรรย์ไปนานแล้วหรือยัง นานแล้วใช่ไหมประเทศเขมรเสียพรหมจรรย์ให้กับคาสิโนไปนานแล้วประเทศลาวไปไงเสียพรหมจรรย์ไปหรือยัง เสียพรหมจรรย์ไปแล้วบ่อนคาสิโน ไม่ต้องไปพูดถึงจีนนะ ไม่ต้องไปพูดว่าเสียให้กับจีน ประเทศสิงคโปร์เป็นไง มีคนเขาบอกว่าประเทศสิงคโปร์เนี่ย ประเทศสิงคโปร์เนี่ยเขามีบ่อนคาสิโนพี่น้องทราบไหมทำไมประเทศสิงคโปร์เขาจึงมีบ่อนคาสิโน เพราะประเทศสิงคโปร์เนี่ย พื้นที่เล็กนิดเดียวอ่ะเขาไม่มีทรัพยากรอะไรที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศ เขาก็เลยเอาบ่อนคาสิโนเนี่ย ไปเรียกเงินไปดูดเงินเข้าประเทศเพราะว่าพื้นที่ของสิงคโปร์เนี่ยเล็กนิดเดียวอะแคบนิดเดียวอะ ในขณะที่ประเทศไทยพื้นที่เป็นยังไง 500,000 ตารางกิโลเมตร โยม ประเทศไทยของเราเนี่ยกว้างขวางประมาณ 500,000 ตารางกิโลเมตรแต่ก่อนหน้านี้ประเทศไทยของเรากว้างขวางประมาณเท่าไหร่ ประมาณ1 ล้านตารางกิโลเมตร ปัจจุบันนี้เหลืออยู่ประมาณ 500,000 ตารางกิโลเมตร แต่ก็ยังถือว่ากว้างอยู่นะ ประเทศไทยยังกว้างอยู่ สิงคโปร์เขามีบ่อนคาสิโนเพราะว่าเขาไม่มีพื้นที่เขาเรียกว่าพื้นที่เขาเท่าแมวดิ้นตายอ่ะ เห็นไหม ประเทศบางประเทศที่เขาไม่ต้องดูอย่างดูลาสเวกัสก็แล้วกัน ทำไม รัฐเวกัสจึงต้องมีบ่อนคาสิโน คำตอบคือ พื้นที่บริเวณข้างๆ มีแต่ ทะเลทราย ใช่ไหม มีแต่ทะเลทราย เมื่อมีทะเลทรายก็ทำมาหากินอะไรต่ออะไรไม่ได้ เขาก็เลยนำจุด ด้อยของเขาอะ มา เป็นจุดขายด้วยการตั้งบ่อนคาสิโนซะเลย เช่นเดียวกับประเทศอาหรับเป็นประเทศทะเลทราย เขาก็เลยขุดลงไปใต้ดินนะ เพื่อสูบน้ำมันเอามาขายซะเลยอ่ะ ปรากฏว่าด้วยจุดด้อยของประเทศอาหรับ ที่มีผืนแผ่นดินเป็นทะเลทราย ธรรมชาติก็เลยสร้างความสมดุลนะ ให้กับพื้นที่ทุรกันดารทะเลทรายแถวประเทศอาหรับ ขุดไปข้างล่างมีน้ำมันเอามาชดเชยจุดด้อยของเขาอะเนาะ เพราะนั้นรัฐเวกัสก็เหมือนกัน รัฐเวกัสเนี่ยเขาไม่มีทางออกทางอื่นนะ เขามีแต่ความทุรกันดารมีแต่ทะเลทราย เขาก็เลยสร้างบ่อนคาสิโน ประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่น้อง ประเทศไทยของเราเนี่ยเราเคยบอกว่าในน้ำมี ปลาในนามีข้าวใช่ไหมประเทศไทยของเราเนี่ย หยอด เมล็ดพันธุ์ไปตรงไหนต้นไม้ต้นพืชก็ขึ้นงอกงามใหญ่โตนะ แล้วก็สามารถผลิตอาหารเลี้ยงคนไทยอยู่ไม่รู้แล้ว หมายความว่าเรามีทรัพย์สิน บนพื้นที่ดินของประเทศไทย เรามีน้ำ เรามีแม่น้ำแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยชื่อแม่น้ำอะไรพี่น้อง โยมบอกแม่น้ำเจ้าพระยาหรือ แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือแม่น้ำอะไร โยมฟังคำถามให้ดีสิโยมตอบว่าแม่น้ำโขงใช่ไหม อาตมาตั้งคำถามว่าไง แม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือแม่น้ำอะไร